สวัสดีครับ ครับผมวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอเกี่ยวกับโมเดลการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยระบบพลังงานทดแทนแบบผสมผสานนะครับ ซึ่งจะมีพลังงานจากแสงอาทิตย์และก็พลังงานจากลมนะครับ การทำงานของ charger นะครับ ช่องแรกก็จะเป็น Input นะครับ ก็คือพลังงานแสงอาทิตย์และพลังงานลม ช่องที่ 2 เป็นแบบ Output และ Input นะครับ และช่อง 3 Output ครับทำหน้าที่จ่ายไฟ การทำงานของ solar cell เป็นกระบวนการเปลี่ยนพลังงานแสงเป็นกระแสไฟฟ้าได้โดยตรง โดยเมื่อแสงซึ่งเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มีพลังงานกระทบกับสารกึ่งตัวนำจะเกิดการถ่ายทอดพลังงานระหว่าง พลังงานจากแสงอาทิตย์จะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้าขึ้น จึงสามารถต่อกระแสไฟฟ้าดังกล่าวไปใช้งานได้ จะเห็นว่าเมื่อแผง solar cell ได้รับแสงอาทิตย์ ก็จะมีกระแสไหลผ่านหลอด LED ต่อไปเป็นพลังงานลมนะครับ กังหันลมนี้ทำมาจากมอเตอร์ induction นะครับ ซึ่งเมื่อมอเตอร์ induction หมุนเร็วกว่าความเร็วซิงโครนัส กระแสไฟฟ้าก็จะถูกผลิตออกมาและผ่านไปยังหลอด LED นะครับ เพื่อเป็นสัญญาณว่าไฟกำลังถูกผลิตขึ้นครับ ครับ ต่อไปเป็นระบบจ่ายไฟของ charger นะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มจ่ายไฟภายในบ้านครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มจ่ายไฟให้ไฟหน้าบ้านครับ โมเดลการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยระบบพลังงานทดแทนแบบผสมผสานนะครับ ก็สามารถใช้ได้ในระดับหนึ่ง เนื่องจากมอเตอร์ inductor ที่ใช้เนี่ยสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้น้อย แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น generator เนี่ยก็จะสามารถผลิตไฟฟ้าได้ในปริมาณมากๆครับ ส่วนแผง solar cell ก็เป็นแผงที่เล็ก จะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ปริมาณน้อยนะครับ แต่หากเปลี่ยนเป็นแผงที่ใหญ่กว่านี้ก็จะสามารถผลิตได้มากยิ่งขึ้นครับ